สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับ Air Compression นี่เลยเป็นปั๊มลมของ PUMA นี่ ถ้าไม่ผิดน่าจะเป็นตัว SP นะ SP เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลย นี้กล่องนะยังไม่แกะเลยสักนิด เนี่ย นะ เป็นของ PUMA นะ PUMA แท้ๆเลยตัวนี้ เดี๋ยวต้องมาดูใกล้ๆ Air Compression ดู แกะกล่องครั้งแรก เดี๋ยวต้องมุมสูงหน่อยนะ สูงนิดนึง นี่ประมาณนี้ ครั้งแรกที่กล้าสั่งอะไรแบบนี้นะ ปกติต้องไปดูแบบหน้าร้าน อันนี้ชุดล้อ ถ้าเป็น SP เนี่ยจะล้อขาวนะ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะชื่อ SP รุ่นนี้มันจะไม่ใช่ฮัทถ้ารุ่นฮัทมันจะเป็นล้อดำแล้วก็ ตัวครอบมอเตอร์ก็จะสีดำ แต่อันนี้จะเป็นล้อขาวแล้วก็ครอบมอเตอร์สีเงิน นี่ก็เท่าที่ผมดูคร่าวๆนะผมยังไม่ได้เปิดเครื่องดูเลยก็มี รอยจากการขนส่งนิดหน่อยแต่ ก็มีนิดหน่อยจริงๆมีนิดหน่อย แต่รวมๆก็สวยดีนะนี่ถือว่า ไม่เสียหายมาก แล้วก็มันจะแถมตัวนี้มาให้ด้วยนะ นี่ ซึ่งตัว copper เนี้ยผมก็ได้สั่งเพิ่มนะเอาไว้ใช้กับตัวนี้ นี่เลยนี่สั่งมาของแท้จากญี่ปุ่นเลยนะ กว่าจะหาเจอนะตัวนี้มันจะเป็นถ้าแบบเนี้ยมันจะเป็น2จังหวะอย่างเงี้ย เสียบเข้ามาใช่ไหม1 2ดันใช่ไหม แต่แบบเนี้ยเป็น1จังหวะเป็นยังไงเดี๋ยว ไปชมกัน นี่คือ copper ลม1จังหวะนะคือเสียบเข้าเนี่ยไม่ต้องกดนะไม่ต้องกดเนี้ย กดนี่คือปลดออกนะเสียบเข้าคือเสียบเลย เนี่ยผมสั่งมาใส่กับอันนี้เลย ไอ้ญี่ปุ่นแท้ๆเลยนะเนี่ย ราคาก็ ตึงเอาเรื่อง นะ แต่ถ้าเป็นตัว1จังหวะจะดันเข้าไปเลย เนี่ย โคตรจะสะดวก ดูนะ ไอ้ต้องทางนี้ดิ ถ้าปลดค่อยกด เนี่ย Made in Japan ดูเนี่ย อีกรอบ โคตรจะง่าย และดูอันนี้ กดไม่ได้นะ กดแล้วไม่ลงนะเนี่ย ต้องงี้ ก็ยากพอสมควรนะ และดูนี่